จังหวัดชัยภูมิ ระทึกฝนตกถล่มน้ำป่าซัดฝายอาจารย์จื่อแตก มวลน้ำทะลักหวั่นท่วมเรือกสวนไร่นา ชาวบ้านเสียหาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังเกิดพายุฝนตกกระหน่ำบนเทือกเขาพังเหยอย่างหนักตลอดทั้งวันทั้งคืน ในพื้นที่ตำบลท่ากูบ อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ ทำให้มีมวลน้ำป่าสีแดงขุ่นเป็นจำนวนมากค่ะ ไหลลงมาจากเทือกเขาลงมาตามลำกระจวน ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านซับสายอ ตำบลท่ากูบ ซึ่งทางราชการกำลังดำเนิน นำเครื่องจักรหนักทำการก่อฝาย กันน้ำขนาดใหญ่ กันลำกระจวน สันฝายดินขนาดใหญ่ เกิดรับน้ำไม่ไหว ถูกน้ำป่ากัดเซาะสันฝายดินที่กันลำห้วยกระจวน แตกพังทลายกว้างกว่า สามสิบ เมตร ลึก สิบ เมตร ทำให้มวลน้ำจำนวนมากไหลทะลักออกมาจากตัวฝายกันน้ำเป็นจำนวนมากค่ะ ทำให้กระแสน้ำป่าสีแดง ที่ขุ่นไหลเชี่ยวแรงอาจจะไหลหลากเข้ามาท่วมเลือกสวนไร่นา และพื้นที่การเกษตรเสียหายได้ ขณะนี้ทางราชการยังไม่สามารถนำเครื่องจักรเข้าไปช่วยซ่อมแซมได้ เนื่องจากยังมีฝนตกตลอดทั้งวันและมีกระแสน้ำที่แรงเชี่ยวมาก ด้านนายเดช เสาะคำ นายอำเภอซับใหญ่ได้นำปลัดอาวุโสและนายกตำบลท่ากูบ ผู้นำชุมชนลงพื้นที่ตรวจสอบเป็นการด่วน พร้อมประกาศแจ้งเตือนประชาชนทั้งในพื้นที่และในอำเภอใกล้เคียงที่อยู่ด้านล่างให้เฝ้าระวังหวั่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หวั่นเกิดอันตรายต่อชีวิตของชาวบ้านและสัตว์เลี้ยง รวมถึงพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายอาจเป็นได้ในระยะนี้ News24 สถานีประชาชน คำหอมชุมชน ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน